รู้สึกไม่ชอบอะไรไหมไม่ชอบมัน7 ปีแล้วเนี่ยไม่หายไปสักที ไม่รู้ทำไมถึงไม่หายไปสักที <sighs> ใช่ สิว สิว สิวเป็นสิ่งที่ไม่ควรมีบนโลก ไม่ควรแบบไม่ควรมีจริงๆเนี่ยจริงแบบไม่ได้ขายของอะเอาจริงคือแบบเฮ้ยอะไรติดเฮ้ย คืออะไร เข้าเรื่องเลยแล้วกัน นี่เลย
อัมเฮิร์บ Acne Clear Gel
เจลสำหรับคนเป็นสิว และคนที่แพ้ง่าย ที่แบบอยากเป็นแฟน แต่ไม่ได้แค่พี่น้อง อย่าตัวช่วยสำหรับคนเป็นสิวสำหรับคนแพ้ง่าย หรือเป็นสิวอ่ะ แต้มให้ดูเลยแล้วกัน นี่ครับเราก็จะแต้มเข้าไป แต้มตรงที่เราเป็นสิว หรือจริงตรงที่ไม่เป็นสิวก็แต้มได้นะเอาเจ็บดูเด็เราก็แต้มมันได้หมดเลยนะหรือนี่ไม่เรียกแต้มนะเรียกทาใช่ไหม หรือมันเรียกว่าทาเป็นไรอะซึมเร็วไง สยบสิวผิวเรียบลดรอย นี่มัน 3 in 1 เลยนี่หว่า จัดเลยแค่ซองละ 49 บาท Shop at 24 EVEANDBOY และ Shopee ไปตำ